ต้องขอกราบนะครับเชิญกราบเรียนเชิญนะครับท่านอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นะในฐานะประธานกล่าวเปิดงานและ ปาฐกถาหัวข้อเกี่ยวพลิกโอกาส Smes ไทยสร้างชาติครับ
ท่านกรรมการผู้จัดการ People Media ท่านวิทยากรที่เคารพ ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมรู้จัก กับทาง ท่านผู้จัดการใหญ่ ท่านนรินทร์ทิพย์ ตั้งแต่สมัย ยังใช้ชื่อ คุณสมใจ ตั้งแต่ ยังไม่รวย ตอนนี้เริ่มจะรวยแล้ว แต่อาจารย์ก็ยังไม่รวย ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับความเจริญก้าวหน้าของทาง People Media ผมรู้สึกดีใจนะครับที่ทาง People Media เนี่ย เล็งเห็นความสำคัญ ของ Smes แล้วก็ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานในวันนี้ จริงๆแล้วเคยตั้งใจไว้ว่า จะพยายามพูดในที่สาธารณะเนี่ยให้น้อยที่สุด แต่วันนี้เป็นกรณีพิเศษ เพราะว่าหนึ่งเป็นงานของลูกศิษย์ลูกหา สอง เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ Smes ซึ่ง ผมมีส่วนเกี่ยวข้อง และก็ผูกพันมา ค่อนข้างยาวนานนะครับ ก่อนปี สองห้าสี่ศูนย์ ผมจำได้ว่า Smes นั้น เป็นประเด็นซึ่งไม่ค่อยมีใครสนใจ ความสนใจส่วนใหญ่ ของผู้บริหารบ้านเมืองหรือของสังคมนั้น จะไปอยู่ที่ธุรกิจขนาดใหญ่ บุคคลผู้ที่ได้รับการยกย่อง กล่าวขวัญ ในสังคมส่วนใหญ่แล้ว ก็จะเป็นเจ้าของกิจการขนาดใหญ่หรือไม่ ก็เป็นผู้บริหารมืออาชีพ ที่ทำงาน อยู่ในธุรกิจเหล่านั้น เจ้าของธุรกิจผู้ประกอบการโดยทั่วไปแล้ว มักจะไม่มีใครสนใจ แต่ครั้นเกิดวิกฤตการณ์เศรษฐกิจทาง เมืองไทยเมื่อปี สี่สิบ นั้นเนี่ย กิจการทั้งใหญ่ และทั้งเล็ก ก็ล้วนแล้วแต่ได้รับผลกระทบทั้งสิ้น กิจการขนาดใหญ่ในขณะนั้น ล้มหายตายจาก เพราะหนี้สูงโดยเฉพาะหนี้ต่างประเทศ กิจการ Smes ล้มหายตายจากไปเป็นจำนวนมาก ก็เพราะว่าปัญหาการขาดสภาพคล่อง อันเกิดจากการปิดกิจการสถาบันการเงินหลายสิบแห่งในขณะนั้น เหตุการณ์ในครั้งนั้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทย ที่เราเห็นการว่างงานเป็นจำนวนมาก เป็นครั้งแรกที่คนไทยได้รู้จักกับคำว่าล้มละลายค่อนประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวงการธุรกิจ ในครั้งนั้นเป็นจังหวะเวลาช่วงสำคัญ ได้เกิดมีการก่อการตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาพรรคหนึ่งในขณะนั้น ผมคิดว่าทุกท่านก็คงรู้ว่าพรรคชื่ออะไร ผมในขณะนั้นในฐานะเป็นสมาชิกผู้ก่อตั้ง และก็เป็นประธานคณะวิชาการของพรรค ก็ได้ร่วมกับเพื่อนฝูงในขณะนั้นในแวดวงวิชาการ ในการคิดนโยบายใหม่ขึ้นมาสำหรับพรรคการเมือง เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจในขณะนั้น ด้วยการที่อายุไม่มาก ในขณะนั้นก็เริ่มมีมุมมองใหม่ๆ คิดแตกต่างไปจากความคิดอ่านโดยทั่วไปในขณะนั้น เรามองว่าเวลาที่เราปลูกต้นไม้ ถ้าเราปลูกต้นไม้ใหญ่ๆไม่กี่ต้น เวลาพบพายุครั้งใหญ่ มันก็แทบจะไม่มีอะไรเหลือเลย ฉะนั้นทำไมเราจะมาเลือกปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่เพียงอย่างเดียว ทำไมเราไม่พยายามปลูกต้นไม้ให้หลากหลายทั้งเล็กทั้งกลางทั้งใหญ่ ปลูกให้เป็นป่า เมื่อมันเกิดเป็นป่าแล้ว เวลาฝนตกพายุหนัก ยังไงป่าก็ยังคงรักษาสภาพของป่าได้ ยิ่งป่าสมบูรณ์เท่าไหร่ ดินก็อุดม ชุ่มชื้นอยู่เสมอ ฉะนั้นด้วยความคิดอันนี้ เราก็มองว่าในการสร้างเศรษฐกิจของเมืองไทยให้เข้มแข็งนั้นเนี่ย หัวใจก็คือว่าจะทำยังไงที่จะสร้างผู้ประกอบการให้มากที่สุด ทั้งรายเล็กรายน้อย อุ้มชูให้เขาเติบใหญ่ขึ้นมา จนกระทั่งสามารถเติบใหญ่และแข่งขันกับต่างประเทศได้ ความคิดอันนี้เนี่ย เป็นความฝัน โดยส่วนตัวเลยในขณะนั้นว่า ถ้าเป็นไปได้ ผมอยากจะสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่า entrepreneurial economy คือระบบเศรษฐกิจ บนฐานของผู้ประกอบการ เพราะความเชื่อโดยส่วนตัวว่าการที่คุณทุ่มเงินมหาศาล เพื่อที่จะดึงนักลงทุนจากต่างประเทศ มาลงทุนในเมืองไทย คุณเวฟภาษีให้เขา หลายสิบปีต่อเนื่อง เพื่อให้เขามาลงทุนในเมืองไทย เพื่อให้เขามาจ้างงานในเมืองไทย ทำไมเราไม่คิด ที่จะสร้างนักลงทุนใหม่ๆของเมืองไทยบ้าง ให้เขาลงทุนภายในประเทศ ธุรกิจเหล่านี้เป็นแหล่งสำคัญ ของการจ้างงาน เอส เอ็ม อี หนึ่งในบริษัท หนึ่งบริษัทก็สามารถจ้างงานได้ สิบคนเข้าไปแล้ว คุณสร้างงานได้ล้านแห่ง จำนวนคนงานที่รับจ้างนั้นก็ ทวีขึ้นไป ยิ่งไปกว่านั้น ไอ้สิ่งใหม่ๆ ที่จะมาขับเคลื่อนประเทศไทยนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่มันไม่ได้มาจากธุรกิจขนาดใหญ่ ไอ้ความคิดใหม่ๆส่วนใหญ่นั้นมันจะมาจากธุรกิจขนาดเล็กๆที่เขาต้องดิ้นรนและสร้างโอกาสให้กับตัวเอง ฉะนั้นความคิดในขณะนั้นก็คือว่า เราไม่ละทิ้งธุรกิจขนาดใหญ่ อันนั้นเราจะผลักดันไปสู่การเป็น multinational company ระดับข้ามชาติ แต่ในขณะเดียวกันเราต้องการสร้าง ป่านั้นให้เกิดขึ้น เป็น เอส เอ็ม อี ที่มีคุณภาพ และเป็นความหวังของอนาคตของประเทศในขณะนั้น ฉะนั้น ผมจำได้ว่าเมื่อเราตัดสินใจอย่างนั้น เราก็ได้ชูธง เอส เอ็ม อี เป็นนโยบายหลัก ของพรรคการเมืองพรรคนั้น จำได้ว่าในปีนั้น หลังจากเกิดวิกฤตไม่นาน ได้มีการจัด Exhibition ครั้งแรก ที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์ ครั้งนั้นเราตั้งชื่อไว้ว่า เอส เอ็ม อี ทางรอดเศรษฐกิจไทย พอประกาศนโยบายออกไปปัง มีเสียงหัวเราะมีเสียง ค่อนแคะว่าวิกฤตเศรษฐกิจขนาดอย่างนี้ เอส เอ็ม อี รายเล็กๆเหล่านี้จะช่วยอะไรได้บ้าง เรื่องเหล่านั้นเป็นธรรมดาของเมืองไทย ที่คนคิดอะไรใหม่ๆมักจะถูกค่อนแคะ ดูถูกดูแคลนอยู่เสมอ ยิ่งนายสมคิดในขณะนั้นไม่มีใครรู้จัก ก็มองว่า อาจารย์นักวิชาการก็คิดได้แต่เพียงเชิงวิชาการ แต่คณะนักวิชาการในขณะนั้นซึ่งเป็นนักวิชาการรุ่นใหม่ ความคิดอ่านใหม่ๆเรามั่นใจ เราปักธง เอส เอ็ม อี ครั้งนั้นเป็นครั้งแรก ที่คำว่า เอส เอ็ม อี นั้น ปลุกกระแสเกือบทั้งประเทศ เป็นครั้งแรกที่คนไทยส่วนใหญ่เริ่มมามอง เอส เอ็ม อี เป็นครั้งแรกที่ เอส เอ็ม อี นั้นเริ่มมีความหวังขึ้นมา และเพราะ เอส เอ็ม อี นั่นแหละ ที่ทำให้พรรคการเมืองพรรคนั้นได้มีโอกาสจัดตั้งรัฐบาล เมื่อได้เป็นรัฐบาลในขณะนั้น ผมได้รับการมอบหมาย ให้พยายาม นำนโยบายเหล่านั้น ขับเคลื่อนไปสู่ภาคปฏิบัติ สิ่งที่เกิดขึ้นครั้งแรกก็คือ ผมได้มีการแต่งตั้ง กรรมการผู้จัดการ